กราบพระบาทขององค์ผู้ทรงศักดิ์ เย็นยิ่งนักน้ำพระทัยแผ่ไพศาล ใต้ร่มบุญอุ่นห้วงแห่งดวงมาร ดุจสายธารหลักธรรม ชื่นฉ่ำเย็น ปวงประชาอยู่ดีมีความสุข ทรงกำหนดปลดทุกข์ที่คุกเข็น ลบรอยหมองผองชนพ้นลำเค็ญ ทรงบำเพ็ญบุญญาบารมี วันที่ 5 ธันวามหาราช ทั่วเขตแดนแผ่นดินต่างยินดี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางปานจิตอภิบุญสุวรรณ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดสระบุรี